สวัสดีครับผมอยู่ช่องพีจุกจิกนะครับนะวันนี้เรามาดูน้องมีเงินมาเร็ว <laughs> ตากล้องแบบงงๆตากล้องงงๆนะก็ดูมา วันนี้น้องมีเงินก็ เพิ่งเอาออกมาขี่นะคือจอดนานนะก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันรวนไม่รวนนะเพราะว่ามันน่าจะไม่รวนหรอกนะ
Okay.
คือวันนี้จำใจเลยคนดูจำใจเลย ผมจะมาบอกว่าขายนะผมจะบอกว่าขายตอนนี้ฝนตกแล้วก็เราก็จะพูดในตอนที่ฝนตก นะคนดูไม่ต้องไปเข้าข้างในฝนตกเลยเนี่ยนะไปเข้าข้างใน ย้ายมาอยู่ในที่โรงรถนะโรงรถนี่คือเพื่อนผมสร้างมา 2,000 ล้านนะครับนะ ดูโรงรถมีพัดลมแอร์ครับไม่ร้อนครับผมไม่ร้อนมีพัดลมแอร์ อันนี้คือ L นะ L ซึ่งเราปั้นกับเท้าให้ไม่ใช่ปั้นกับมือแล้วเราปั้นกับมือคือทำชุดสีมาให้ดูชุดสีเรา ดู ชุดสีบอกเข้าไปสิใครพ่น
พ่นเองครับพ่นเอง
ชุดสีจะเป็นชุดสีเขียวนะ L นะเดี๋ยวเสร็จ L เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะเพราะว่าฝนตกนะครับนะ มา
Okay.
L นี่เสร็จแล้วใช่ไหมรอเลกเกอร์
รอประกอบเลเกอร์
รอประกอบเลกเกอร์นะแล้วก็ติดอะไรนะติดอะไรนะ
ติดแถบ
ติดแต่สติ๊กเกอร์
ครับผม
โอเคมาเข้าเรื่องเข้าเนื้อกันมา น้องมีเงินครับผมจำใจ ขายครับ จำใจขายก็ใครอยากได้ก็เอาไปเลยแล้วนะ สภาพแบบนี้เลยคือยังไม่ได้ล้าง ว่ารถจอดนานมากเลยก็วันนี้คือลองขี่มาดูแล้วนะ ขี่ได้ ลูกสูบเรื่องลูกเรื่องเครื่อง ล้อจะเป็นล้อแม็ก อันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิม ยางหน้าหลังเบิกใหม่หมด ล้อแม็กปั๊มเดิมสายจะเป็นสายเอิญ อันนี้จะเป็นสายเอิญสายเอิญเนี่ยเส้นหนึ่งสายแต่งน้ำนะก็ไม่แท้นะก็จะเป็นน็อตส่วนมากจะเป็นน็อตทองน็อตทองเกือบทำข้างคันแต่ว่ามันลงก็ลงหายไปหมดแล้ว สีจะเป็นสีชมพูดำสีชมพูดำแถบ จะเป็นแถบของฟีโน่ตัวเก่า เพราะว่าผมแกะ แถบอันใหม่นี่มันออกนะ แถบออกท่อจะเป็นท่อเดิมแท้ไปผ่า ท่อดูรู้ท่อประมาณนี้เลยท่อเดิมแท้ไปผ่าคอท่อนี่ผมไม่แน่ใจนะประมาณ32หรือว่า34นะผมไม่แน่ใจคอท่อนะ32หรือว่า34เนี่ยก็ออกมานี่จะเป็น40นะเพราะว่ามันใหญ่กันนะนี่ก็ พวกที่ใส่ หู ยึดท่อก็ผมก็ได้ทำสีใหม่ ได้ทำสีเนียนๆใหม่เลยประมาณนี้เลย เครื่องก็สเต็ปก็บอกเลยเครื่องจะเป็นลูก61 61/3 61/3 คือ คือการันตี ดันโลได้ แช่ได้ ทางสั้นก็ดีทางยาวก็ได้นะครับนะการันตีคือถ้าใครเอาไปคือแก้แค่ชุดข้างใบพัด แก้ชามมันนะชามมันอะ ว่าชามมันว่ามันยังเป็นสองเสียงอยู่ แก้ชามใบเดียว ประมาณนี้เลยนะก็จะมีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนป้ายก็มีใส่กระจกเหมือนเดิมครับ เบาะก็จะมีเบาะสองใบให้นะ เบาะก็จะมีเบาะสองใบให้เบาะของอันดามันสีภูเก็ตเลยนะ นี่เป็นเบาะเดิมอีกเบาะหนึ่งจะเป็นเบาะปาดเลยปาดเป็นเบาะแอ่งผ้ากำมะหยี่ อย่างแพงเลยตัวนั้นอ่ะก็กันตกก็เดิมก็ทำสีมา เอฟเฟกต์ก็เนี่ยประมาณนี้มาดูฝั่งนี้นี่ ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแข้ง เจาะ แต่ว่าผมมีแข้งเดิมให้ แข้งเจาะ ถ้าคนดูจะเอาผมมีแข้งเดิมเปลี่ยนให้เพราะว่าอันนี้มันแตกแล้วตรงนี้มันแตกแล้วเพราะว่าผมมีแข้งเดิมให้ เนี่ยรอยแตกรอยร้าวแตกตรงนี้แล้วก็มีจุดนี้ ที่มันรอยแตกก็เครื่องก็แห้งๆไม่มีน้ำมันย้อยไม่มีอะไร ก็ไดก็จะเป็นได300ไดจะเป็นได300แล้วก็ใส่หม้อกรองหมก เห็นไหมใส่หม้อกรองหมกแล้วก็จะเป็นโช้คอันนี้รถสภาพยังไม่ได้ล้างนะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมล้างให้จะเป็นหม้อกรองหมกเลยเป็นหม้อกรองหมกจะเป็นโช้ค YSS แท้ รุ่นเก่าแล้วแต่ว่าอะไรอันนี้มันก็ลอกไปแล้วนะตามอายุการใช้งาน แข้งจะเป็นแข้งเจาะตรงนี้ แข้งจะเป็นแข้งเจาะของรถส่งสนามเลยแต่ก่อนใส่ขอบ17ไงพอเรามาใส่ล้อแม็กปุ๊บมันจะดูโล่งๆตรงเนี้ย มือลิงอะไรก็เดิมก็ใส่เติมแน่เติมน็อตอะไรนิดหน่อยๆแข้งก็ น็อตทองนะน็อตทองบางตัวก็มันก็หล่นหายนะบางตัวก็ไม่มีนะ น็อตทองเนี่ยแข้ง เสื้อฝาเบิกใหม่หมด เสื้อฝาเบิกใหม่ เสื้อฝาเบิกใหม่ คาบูใหม่หมดคาบูแท้ เอ็มโป ปากเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะนี่ ประมาณนี้เครื่องแห้งๆเลย ก็เจาะที่เจาะตรงนี้ เจาะเพื่อระบาย อากาศเพราะว่ามันร้อนเร็วรถนี้พอเราขี่ไกลๆมันร้อนไงนี่ก็จะมีลมเป่าเข้าไปนะประมาณนี้ก็จะเป็นเดิมๆเลยใครสนใจเดี๋ยวผมล้างให้ นะนี่ก็จะเป็นชุดสีไม่มีแตกไม่มีร้าวนะแน่นๆน็อตทอง ทั้งหมด เนี่ยน็อตทองเลย ก็แน่นๆคือแตะแค่บางโคนหน้านิดนึง เนี่ย แต่แค่มันขูดกับล้อเพราะว่าเราใส่ขอบ17มาวันนั้นอ่ะมันก็ขูดไปแค่นิดๆหน่อยๆประมาณนี้ เนี่ยก็ได้ตามสภาพนี้เลย ล้อแม็กยางนอก ใหม่หมดล้อแม็กก็ทำสีมา ทำสีมาเนี่ยล้อแม็กก็ทำสีมาประมาณนี้ ดูก็เนี่ยโดนล้อมันขูดเนี่ยรถก็ยังไม่ได้ล้างนะคนดูนะใครสนใจก็เดี๋ยวผมล้างให้นะ ก็ขาตั้งคู่มีนะ ขาตั้งคู่มีเดี๋ยวผมให้ไปขาตั้งคู่ผมไม่ได้ใส่เพราะว่ามันขาดที่แกนใส่ขาตั้งคู่กับสปริง มันขาดไปนะโอเค เนี่ยเครื่องก็ประมาณนี้เลยนะคนดู ก็เปิดราคาไว้ที่13,000ครับ เปิดราคาไว้ที่13,000เอาจริงเดี๋ยวผมล้างให้ ราคามีไว้ต่อรองครับผมนะก็ จำใจขายครับผมทำไมพี่ถึงขายอ่ะ พี่ไม่รักมันหรอก รถนี้เลยนะช่างซื้อมา
Okay.
ชื่อมาเลยนะชื่อที่เป็นชื่อพี่พีจุกจิกทุกวันนี้ รถคันนี้เลย คือเรามีภาระผม มีภาระแต่ก็ผมอยากไปปิดหนี้ด้วยก็เลยขาย13,000ขาย13,000เครื่องมาลองขี่ได้ไม่ถูกใจไม่ต้องเอาไปครับผม เครื่องทุกอย่างลองขี่ไปเลย ไม่ถูกใจไม่ว่ากันไม่ต้องเอาไปราคา13,000แล้วนะต่อรองได้เดี๋ยวผมล้างให้เดี๋ยวฟังเสียงก่อนเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงสตาร์ททีเดียวคือติดนะ เครื่องสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์คือสตาร์ททีเดียวคือติดดูครับผมสังเกต ทีเดียวติด เสียงประมาณนี้ ให้ดูเลยไฟ เลี้ยว ไฟเลี้ยวติดหมดครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายติดแต่ติด แต่ก็ติดครับ ไฟสูงติดไฟต่ำก็ติดติดหมดครับ มาตัดไอ้พวกนี้ ไอ้พวกมาตัดข้างบนเนี่ย ผมก็เปลี่ยนมาใหม่เบิกใหม่กระจกเบิกใหม่หมดเลย ประมาณนี้เลยหน้าไม้เสีย หน้าไม้ขาดนะหน้าไม้ขาด ประมาณนี้ นี่เลยตรงรถเดี๋ยวผม ให้ลองเอาดูเครื่องเงียบๆเลย เสียงเครื่องประมาณนี้แล้วนะก็ประมาณนี้แหละบิดได้ไม่มีวอบไม่มีวูบ เสียงเครื่องประมาณนี้เลยบิดได้ไม่มีวอบไม่มีวูบครับผมนะ13,000ครับราคาต่อรองได้ขอบคุณครับผมจำใจขายเสียได้ ไม่เป็นไรครับถ้าเรามี โอกาสเดี๋ยวเราค่อยซื้อมาทำใหม่ ขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับ
พยายามมามากพอและตอนนี้กูเหนื่อยล้านั่งดูกราฟบนหน้าจอกูกลับไปท้อไม่ได้แล้วมีคนข้างหลังยังนั่งรอ People behind คือรักแท้พ่อแม่ดูกูอยู่นอกจอกูบอกตัวเองอย่ายอมแพ้